สวัสดีครับ พบกับ Line Ranger นะครับ EP นี้จะต่อกับ EP ที่แล้วนะครับ ก็คือทำฐาน 5 นะครับ ขึ้นเป็น 9 ดาวนะครับ เวล 3 ที่จริงว่าจะขึ้นเมื่อวานนะครับ แต่ผมไปกดผิดอุตส่าห์เก็บ ruby มาได้ 20 30 ใช่ไหม60 นะ ผมไปสลับตัวผิดนะครับ วันนี้วันที่ เดี๋ยวดูก่อน 16 พย 67 นะครับ 16 พฤศจิกายน 2567 นะ ผมจะมาสร้างประวัติศาสตร์ของ Line Ranger นะครับ เวล 3 ขึ้น 9 ดาวนะครับ เวลที่น้อยที่สุดแต่สามารถขึ้น 9 ดาวได้นะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ ผมมี 20 ruby แล้ว ผมไปฟาร์มมาแล้ว ส่งค่า F ครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมจะทำเป็นร่างชมพูเห็นไหม ค่า F ผมยังอันนี้เลยผมเปิด ระดับ เดี๋ยวต้องเอา hyper เนี่ยครับ ผมไปเปลี่ยนผิดครับ มันต้องเป็นว่องไวนะ เนี่ย ผมไปเปลี่ยนชนิดตรงเนี้ย ต้องเป็นว่องไวนะครับ ผมไปกดเปลี่ยนไหวพริบนั้นนะ ว่องไว โอเคครับ ว่องไวนะ 20 ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย <laughs> ตอนนั้นไปกดเอาเป็นอันเนี้ย ที่จริงเป็นพลังใช่ไหมEP เมื่อกี้น่ะ โอเค ผมเปลี่ยนละ ทีนี้ กบฟ้าเลยผมหมดแล้วนะ ผมยัดว่าจะทำ9ดาว2วันที่แล้วอะ EP ก่อนนั้นเนี่ยEP นี้เป็น EP ประวัติศาสตร์นะครับ เป็นพยานกันทุกคนนะ 16 พฤศจิกายนนะครับ จะทำเวล 3 ขึ้น 9 ดาวนะครับ โอเค อันนี้ผมจะสลับนะครับ เพราะว่ากบฟ้าผมหมดแล้ว สลับเป็นร่าง hyper นะครับ ที่จริงไม่สมควรทำนะครับ ตามหลักอะตามหลักแล้วมันต้องยัดกบฟ้าให้เต็ม 240 ก่อนเอาผ้าเอาไหม อันนี้ผมรีบไงที่จริงต้องยัดกบฟ้าให้หมด เช็คอินอะไรก็ได้ เนี่ย login หากบฟ้าอะไรก็ได้ ยัดให้มันเต็มแล้วก็ค่อยสลับ แต่ว่าอันนี้ผมสลับไปเลยครับ เพราะว่าผมจะทำ9ดาว ตัวแรกเวล 3 เลยนะ ของเซิร์ฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเนี่ยครับ เห็นไหมจ่ายไป2ล้าน ปกติมันต้องหาตัวจุติใช่ไหม อันนี้5ทับเฮ้ยอันนี้3 5/3มันต้องอันนี้5/4เราต้องทำให้มันเหลือไว้นะครับ ตัวจุติอ่ะใครแรกไว้ผมจะย้ำมากนะครับ ตัวจุติอ่ะต้องให้เหลือไว้แบบว่าเห็นไหมมันมีใช้4ตัวใช่ไหมผมต้องยัดไป5/4เพราะว่าจะให้มันเหลือ1ตัวก็ผมใช้ไปเข้าใจปะโอเค ใจเลยนะ2.5 ล้านเหรียญเอาเลยนะครับ ปรับเป็นร่างสีชมพูนะครับ มา นี่ร่างนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอากบ hyper นะครับ ไปยัดเข้าไป โอเคครับ เป็นสักขีพยานด้วยกันนะครับ ช่องนี้ อันนี้ไม่ควรทำตามนะ ก็คือแบบว่าสลับก่อนให้มัน max อะที่จริงมันต้อง max ก่อนจะได้5 ruby แล้วก็สลับครั้งหนึ่งอะโอเคไปพูดทำเพลงใส่เลยกบชมพูครับ ใส่ครบผมกะไว้แล้วครับเหลือ7ตัวเนี่ยมันจะได้240ปึ๊บ โอเคครับวันนี้16พฤศจิกายนนะครับ2567ครับใส่ไปเลยครับปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยแม็กเปล่าวะ หมดละชมพูผมอะ ผมกะผิดเปล่าวะ <laughs> โอเคเห็นไหม240นะเราต้องหาตัวอื่นอะที่มาใส่ โอเค เนี่ยหากบนี้ใส่ไปปุ๊บ เฮ้ยมันจะเปลืองกบเขียวผมหรือเปล่าเอาไว้ไป เอาธรรมดาดีกว่า นี่ ตัวนี้ก็ไปโอ้ยไม่ทันได้อีก ตัวนี้อ่ะ โอเค เปลืองเปล่าวะเอา7ดาวดีกว่าเนาะประหยัดจัดช่วงเนี้ยใช้ให้คุ้มค่า7ดาวก็เอ้ยอันนี้มัน ปึ๊บโอ้ไม่ได้เอาเปลี่ยนละงั้นอ่ะ โอ้โหงกจัดผมเนี่ย <laughs> โอเคครับไป โอเค อันนี้ได้อีก5รูบี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวมงกุฎ เนี่ยตัวมงกุฎอย่างเงี้ยนะ เป็นอย่างงี้ แม่งอาจจะเป็นร่างอย่างงี้ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อนปึ๊บ นี่แคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ เป็นร่างสีชมพูอย่างนี้นะเห็นไหมดูดีขึ้นมาแล้วทีนี้ จะขึ้น9ดาวเลยนะครับ ทำไมผมไม่ทำเมรุไม่ทำบาวไม่ทำเมรุโมะใช่ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม อันนี้ก็สลับได้นะครับเป็น hyper ได้นะ แต่ว่าเราต้องหากบแดงไปยัด เนี่ยเห็นไหมมันจะมี1/6อะไรไหม2/6เนี่ยแล้วก็เอากบสีแดงๆเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมมันมี1/6ใช่ไหมผมก็ผสมปุ๊บใช่ไหม ผมก็เอากบสีแดงเนี่ยไปยัดกลายเป็น2ใช่ไหมแล้วก็หากบแดงไปเรื่อยก็สลับเป็น hyper แบบมันเนี้ยแล้วก็เอากบชมพูไปยัดแล้วก็ขึ้นไป9ดาวทำไมไม่ทำใช่ไหมบาวอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตรงนี้ผมจะย้ำมากอัปเกรดตรงเนี้ย มันจะใช้เห็นไหมมันใช้15แล้วก็15แล้วก็1อันนี้ไม่สำคัญนะอันนี้มัน login ได้แต่ไอตัวเนี้ยมันสำคัญตรงนี้เนี่ย มันได้กิจกรรม 10.5 เมื่อกี้เนี่ยมันแลกได้แค่สูงสุดแค่30เห็นไหม อันนี้มันแลกได้แค่60อันนี้มันได้อยู่แล้วแต่อันนี้มันได้ไม่ถึง จะพูดยังไงดี ตรงเนี้ย อัปเกรดใช่ไหมจะทำไม่รู้9ดาวใช่ป่ะเนี่ย เห็นไหมมันจะได้30/50เข้าใจป่ะแต่อันนี้มันถึงอยู่แล้วแหละแต่ผมไปแลกเป็นธาตุไม้ธาตุสีเขียวอะ มันก็เลยเป็น14 44ทับ 50เข้าใจปะเนี่ยมันได้30/50มันขึ้น9ดาวไม่ได้ตอนนี้ไงผมรีบไง ผมอยากเป็นคนแรกของเซิร์ฟหรือเปล่า เข้าใจปะผมอยากเป็นคนแรกของเซิร์ฟอะเนี่ยที่จะเป็น9ดาวเวล3นะครับ เห็นไหมผมจะจ่ายไป 4,650,000 เหรียญนะครับ โอเค เอาเลยนะสักขีพยานนะครับ ผมจะทำแล้วนะครับปึ๊บ <laughs> ไม่ทำสักทีผมมือสั่นหมดแล้วเนี่ยแม่งกว่าจะได้ครบ <laughs> ขอโทษทีหรือดีละได้ไหม ฮึบ ไปครับ มา9ดาวครับ9ดาวตัวแรกของเซิร์ฟครับ วันที่16พฤศจิกาครับ9ดาวครับความสามารถอะไรเนี่ยไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสนี่ เห็นไหมครับ ขึ้น9ดาวครับ ทีนี้ ก็ เอา อะไรอะ อันนี้ประหยัดไหม <laughs> แคปหน้าจอไว้ก่อนนี่เก็บไว้ แล้วก็ เพิ่มระดับ จะทำ9ดาวแม็กเลยไหมไม่มันมีตัวเดียว <laughs> เอา9ดาวก็พอละ ให้เป็น160นี่ ครับตัวแรกครับไม่รู้ของเซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ยผมว่าผมเนี่ยน่าจะทำคนเดียวหรือเปล่า150นี่ ผมจะทำประมาณนี้ เอาไปเลยแล้วกัน นี่ครับจัดไปครับ9ดาวครับเอา160พอครับ <laughs> ไม่ได้แค่นี้เลยครับ นาทีประวัติศาสตร์นะครับรอบนี้เป็นสักขีพยานด้วยกันนะครับเทพป้ายเหลืองเรา มันเป็น ช่องสำคัญผมนะครับเนี่ย ต้องขึ้น9ดาวอย่างนี้ครับมันถึงจะเป็นเทพตัวจริง <laughs> ขอยาขิงหน่อยหมันไส้มาแล้วมั้งเนี่ย ตามนี้ครับ โอ้โหกว่าจะได้160นะแล้วฐาน5ด้วยนะครับ โหมันใช้ตัวเยอะเหมือนกันนะทุกคนอันนี้จุติเปล่าวะ อันนี้เก็บไว้ ผีจีนไป นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับเล่นฐาน5ครับ ค่ากิจกรรมอื่นนะมานะแบบว่ากิจกรรม11ปีเงี้ย แล้วมันมีแบบว่า แบบเนี้ยให้แลกอีกนะผมก็จะแลกนะมันมีอีกไอดีหนึ่งที่ผมฝากไว้อยู่ ผมน่าจะทำบาวล็อกนะครับเป็น9ดาวแม็กด้วยนะ ก็มันมีให้แลกแบบนี้อีกนะ เพราะว่ามันครบทุกอย่างแล้วยกเว้นวัตถุดิบในการทำ9ดาวนะครับมันไม่พอ โอเคนะ เนี่ย โอ้โห กว่าจะครบนะ กว่าจะได้ เวล60นะครับ160เห็นไหม อันนี้อีกตัวเดียวมันก็ได้ ไปเถอะไม่ต้องนี่หรอก ไม่ต้องเอารูบี้ก็ได้วะ นี่ โอ้โห มันใช้เยอะมาก โอเค ครบละ160ครับ เรียบร้อย มันจะสวยงามอย่างนี้ครับ ครับ เป็นประวัติศาสตร์ครับสักขีพยานครับ แคปหน้าจอ มับ ขอยาขิงหน่อย นี่ ความพยายามครับ <laughs> หมดทุกอย่างแล้วครับไอดีนี้ เดี๋ยวไปเก็บรูบี้ เก็บรูบี้ร่าง hyper ครับ เมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมที่เราเป็น max อะ เก็บรูบี้ตรงนี้5รูบี้ครับ ที่จริงสามารถเก็บหมดก็ได้นะ เดี๋ยว เนี่ย มันจะเป็นร่างตัวนี้ตัวเดียว ผมก็เลยว่าถ้าเราทำกบฟ้าให้มันเต็ม240อะใช่ปะมันจะได้รูบี้อีกอันนึง แล้วก็สลับปุ๊บมันก็จะได้ตัวนี้อีกอันนึงใช่ไหมเห็นไหมรูบี้ตัวนี้มันได้แค่5นะจะรับตรงนี้นะแต่เอาก็ได้นะที่จริงอะมันจะได้5แต่ว่ากดตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน รับทั้งหมดอะมันจะไม่ต้องเลื่อนหาก็ได้เข้าใจปะ เนี่ย เห็นไหมได้แค่5ก็ไม่เป็นไรครับ ก็16ครับ วันสำคัญของช่องผมเลยครับเนี่ย วันแจ้งเกิดเขาเรียกว่าวันแจ้งเกิด <laughs> โอ้โหครับเวล3ขึ้น9ดาวครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มีแค่นี้ครับไม่มีอะไร ส่งค่า F อะไรคือพยายามให้ครบบี้อะพยายามเก็บรูบี้ให้ได้เนี่ย ผมเปิดกาชาแบบเห็นไหมเปิดจนแบบค่า F หมดเลยอะ เนี่ย เกือบไม่ได้ครับ โอเค อย่างน้อยเป้าหมายผมก็สำเร็จครับ ขึ้น9ดาวเวล3ครับ เวลที่น้อยที่สุดครับ แต่ขึ้น9ดาวได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็น อะไรวะ มีประโยชน์แล้วกันเนาะอธิบายให้ฟังแบบย้ำหลายรอบมากประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ก็ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจ ก็ ไม่กดก็ไม่เป็นไรครับเอามา ดูไว้เป็นความรู้ครับ มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีก ครับ สวัสดีครับ